สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมาอัปเดตตัวปลั๊กไฟหน่อยนะเป็นของ Panasi นี่นะครับ ซึ่งได้รับมาตรฐานมอก.ของเรานั่นเองนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงแต่ว่าผมก็ซื้อมาตลอดนะผมก็ซื้อมาเปลี่ยนตลอดแต่ว่าไม่ได้มาแกะให้ดูนะครับรอบนี้อารมณ์ดีนะครับอยากจะมาลองทดสอบแกะให้ดูสักหน่อยนึงเพราะว่ามันนานแล้วไม่รู้ว่าเขายังรักษามาตรฐานเอาไว้ให้ลูกค้าเหมือนเดิมไหมนะครับซึ่งในส่วนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานมอก.บอกใช่ไหมว่าเป็นอะไรบ้างก็จะมีในเรื่องของ หัวปลั๊กนะครับต้องเป็นปลั๊กกลมแบบนี้สายต้องเป็นสายกลมหัวปลั๊กกลมมี3ขาใช่ไหมครับจะต้องมีม่านนิรภัยแบบนี้อยู่ข้างในนะครับเพราะว่าผมซื้อใช้มาหลายตัวของตัวเนี้ยม่านนิรภัยจะไม่ค่อยมีปัญหานะมันจะไม่ค่อยแบบเสียบยากรุ่นนี้มันจะเสียบง่ายแล้วก็อย่าล็อกแน่นดีนะครับล็อกปลั๊กไฟอะไรพวกนี้แน่นดีนะครับตัวนี้เป็น 2,300 วัตต์นะทุกคนแล้วก็ตัวสายตัวนี้ผมเอามาเป็นตัวสาย3เมตรทุกคนสาย3เมตรนะครับแล้วก็5ช่องมี USB 3ช่องนะครับ1 2 3 4 5 5ช่องมีสวิตช์แยกทุกช่องแล้วก็มี ไฟ LED เปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ทยอยซื้อมาเปลี่ยนในบ้านเพราะว่ามันก็ปลั๊กอันเก่าที่ตอนเมื่อก่อนซื้อมามันยังไม่ได้มีมาตรฐานมอก.อะไรแบบนี้เนาะเราก็ซื้อปลั๊กจีนอะไรมามันก็ค่อยๆพังไปแล้วก็หลวมมั่งอะไรมั่งนะครับอันนี้ก็เลยมาลองอยากจะมาลองแกะดูนะครับ8ตัวเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าข้างในยังรักษามาตรฐานไว้ได้ดีเหมือนเดิมไหมทุกคนจะได้ซื้อกันได้อย่างสบายใจนะครับ โอเคทุกคน ตรงตามสเปคนะครับตรงตามสเปคตามมาตรฐานมอก.นะทุกคนก็คือมีกราวนะครับเนี่ยนะเดินสายมาแบบนี้เห็นไหมครับ เขียวเนี่ยเขียวเป็นช่องกลางนะก็คือจะเป็นตัวกาวใช่ไหมครับครบ3สายนะมีสายกาวมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าบางยี่ห้อนะครับบางทีไปซื้อเป็น Panasi แบบนี้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ซื้อจากร้าน Official Mall นะก็บางทีเขาไม่ได้ใส่กาวไม่ได้เดินสายกาวมาให้นะครับภายในนี้นะครับต้องมาแกะดูนะก็ถ้าจะเอาอยากจะให้ความสบายใจมั่นใจแบบผมนะก็คือซื้อจากร้านที่เป็นร้านที่ได้รับร้านค้าอย่างเป็นทางการของทางแอปเขาอะนะครับร้านที่เป็น Official Mall ของเขานั่นเองนะครับก็จะสบายใจนะครับเพราะว่าร้านพวกนี้ จะมีปัญหาไม่ได้นะจะหมกเม็ดจะโกงจะอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับทุกคน มาแกะให้ดูแล้วนะครับมันจะมีนะครับมาตรฐานเขานะก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะต้องมีพวกตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ตัดไฟในกรณีที่โหลดเกินหรือว่ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้งานเนี่ยมันช็อตนะครับตัวนี้มันจะเด้งออกมานะทุกคนมันจะเด้งออกมาแล้วมันจะตัดไฟในนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอเราถอดปลั๊กอันที่มันมีปัญหาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มากดตรงนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับมันถึงจะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อีกมาตรฐานหนึงก็คือวัสดุที่ใช้เป็นวัสดุแบบไม่ลามไฟนะครับผมก็มีประมาณนี้นะเนี่ยด้านหลังมีเป็นที่แขวนแนวนอนแบบนี้ด้วยนะครับเวลาแขวนเนี่ยแบบนี้แขวนดีนะครับแล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะตัวนี้นะเท่าที่ผมสังเกตมานะเวลาที่มันตั้งอยู่แบบนี้นะเวลามันนอนแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเราเสียบพวกปลั๊กมือถือปลั๊กไฟนี่เป็นหัวใหญ่ๆอ่ะ มันไม่ล้มด้วยทุกคนมันทรงตัวดีนะตัวนี้เหมือนกับมันมีขาตรงเนี้ยหัวน็อตรูใส่น็อตตรงเนี้ยมันเป็นขาอีกตัวหนึ่งช่วยเอาไว้ทรงตัวมันไม่ล้มปลั๊กหลายตัวเวลาเสียบมันจะเอียงแล้วล้มนะแต่ตัวนี้ไม่ล้มนะครับตัวนี้คือการทรงตัวผมว่าทำได้ดีนะครับเวลาเสียบปลั๊กหัวใหญ่ๆอ่ะปกติถ้าเป็นนั่นมันจะชอบเอียงแล้วล้มใช่ไหมตัวนี้ไม่ล้มเลยตัวนี้ตั้งอยู่แบบดีมากตั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรการทรงตัวของเขาว่าดีนะครับไม่ล้มแล้วก็ราคามันกำลังดีราคาอยู่ที่แบบเรท100กว่าบาทนะฮะ100กลางๆนะครับกำลังสวยเลยกำลังน่าใช้เลยนะครับจะมีอีกเรื่องเดียวก็คือเป็นเรื่องตรงนี้ตัว USB ตรงนี้แสงไฟมันจะติดอยู่ตลอดนะครับมันไม่มีสวิตช์เปิดปิดแยกให้นะต้องถอดปลั๊กอย่างเดียวนะครับถอดปลั๊กปุ๊บไฟ USB ตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันถึงจะดับไปทุกคน โอเคนะครับถือว่าผ่านนะยังคงรักษามาตรฐาน ของมอก.ของเราได้เป็นอย่างดีนะครับผมซื้อแล้วสบายใจได้นะครับของ Panasi ตัวนี้นะถ้าเกิดคลิกลิงก์ที่ผมใส่ให้นะครับก็จะเป็นร้านของทาง Official มอกนะครับสบายใจได้ซื้อได้ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ระบบพวกมาตรฐานต่างๆก็ตรงตามมาตรฐานมอก.ของเรานะแล้วก็เป็นสายกาวแท้ด้วยนะครับไม่ได้หมกเม็ดไม่ได้แบบหมกเอาไว้คือบางยี่ห้อไม่มีจริงๆนะต้องแกะดูนะครับบางยี่ห้อเป็นกาวหลอกนะมีช่องโบมาอย่างนี้แต่ว่าข้างในไม่ได้เดินสายกาวไว้ให้นะครับโอเคประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ